โรงเรียนสาวะถีพิทยาสรรพ์ขอนำเสนอการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อพัฒนาการคิดขั้นสูง สู่นวัตกรรมของนักเรียนโรงเรียนสาวะถีพิทยาสรรพ์โดยใช้กระบวนการ อี ปอก ดังนี้ ขั้นที่หนึ่ง การสร้างความสนใจ ครูนำเข้าสู่บทเรียน โดยการพานักเรียนสำรวจสิ่งที่อยู่รอบๆตัวภายในโรงเรียนโดยใช้คำถาม พร้อมชี้แจงกิจกรรมที่นักเรียนจะต้องดำเนินการตามกระบวนการทั้ง หก ขั้นตอน โดยจะจัดกลุ่มลงพื้นที่ในชุมชน เพื่อไปสำรวจหาแนวทางสร้างนวัตกรรมเพื่อชุมชน
เราวาดรูปวงกลมเนี่ยตามจินตนาการของพวกเราเอง
อะไรก็ได้
นึกออกไหมวงกลมเรานึกอะไรออกยกตัวอย่างมาเช่น ดวง ดวง เออดวงอาทิตย์ดวงจันทร์หรือว่าอะไรก็ตามแล้วแต่เราจินตนาการเราเลยนะครับ
เออ ทำยังไงก็ได้ให้มันประกอบออกมาเป็นรูปอะไรก็ได้ โดยใช้วงกลม เข้าใจไหมคะ เร็วที่สุดบางคนใช้ความเร็วของตัวเองก็อาจจะแบบใช้ สิบห้า วงครบเลยก็ได้ โอเคไหม เพราะฉะนั้นจับเวลา
ใช่คุณจับเวลาหนึ่งนาทีให้วาดได้มากที่สุดนะครับ
หนึ่งนาที วาดให้ได้มากที่สุดโดยใช้
พูดง่ายๆก็คือให้วงกลมเนี้ยเป็นองค์ประกอบของรูปที่เราจินตนาการ
ใช่ของรูป อย่าเพิ่ง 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 ใช่ อย่าเพิ่ง นั่นสิ
ขั้นที่สอง ลงพื้นที่จริง ครูนำนักเรียนลงสำรวจพื้นที่ เพื่อให้นักเรียนได้เห็นสภาพจริงในประเด็นที่สนใจ และให้นักเรียนจดบันทึกลงในสมุดบันทึก หลังจากนั้นแบ่งนักเรียนออกเป็นสามกลุ่ม ให้แต่ละกลุ่มร่วมกันอภิปรายในสิ่งที่ได้จากการสำรวจลงพื้นที่ โดยแต่ละกลุ่มนำสิ่งที่ได้จากการสำรวจมาจัดเป็นกลุ่มคำ โดยใช้กระบวนการ Force Connection แล้วนำเสนอผลงาน ขั้นตอนการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่กำหนดพฤติกรรมการเรียนรู้ของผู้เรียนให้เกิดการฝึกฝนกระบวนการคิด ซึ่งตามแนวทางของ โอ อี ซี ดี ได้แนะนำเอาไว้ว่า ในการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนเกิดกระบวนการคิด ควรมีการจัดการเรียนรู้ที่ผู้เรียนเข้ามามีบทบาท มีบรรยากาศ และสภาพห้องเรียน หก ขั้นตอนที่จำเป็นไว้ดังนี้
โอ้ยไม่ต้องเป็นคำอธิบายประโยคได้เขียนแล้วนะคะ
หนึ่ง ประเมินระดับการคิดผู้เรียน
การแต่งกายภาษา
สอง กระตุ้นความตระหนักแรงบันดาลใจ
ซอฟต์พาวเวอร์อะไรพวกนั้นอ่ะ
สามวางแผนพัฒนาตนเองร่วมกัน สี่ เรียนรู้ผ่านการปฏิบัติ ห้า ผู้เรียนประเมินตนเอง หก คิดต่อยอด
ดี อากาศเย็นสบาย ใส่ฟิลเตอร์ไหม อ่าถ้าไม่ใส่ก็ไม่ต้องใส่
เออ นั่นแหละ
แล้วหนูก็เลือก มาเลยแล้วก็แบบนี้ไหมสมมติใส่ต่อเนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบนี้พอเข้าใจยัง เอ็มให้ทำแค่นี้เหรอ
อันนี้คือตัวอย่างนะ ทีนี้เราต้องไปเก็บรูปที่วัดชัยศรีเพื่อมาทำสติกเกอร์ เมื่อเราทำเป็นแล้ว ครู จะพาทำให้เราสร้างรายได้ได้ สมมุติว่าสติกเกอร์ที่เราทำมา แล้วเราเอาไปลงขายในแอปพลิเคชันไลน์มีคนมาซื้อรายได้ก็จะเข้าที่เราโดยตรงเลย มันคือการหารายได้ อย่างง่ายอย่างง่ายอย่างง่าย โดยที่เราไม่ต้องมีต้นทุนอะไรมาก มีแค่
ใช่ แล้วหนูก็กดกลับกดไปกดมาก็ได้
โทรศัพท์มือถือ แล้วก็ไอเดียความคิดสร้างสรรค์ของเรา อ่า อ่ะโอเคเนาะ โอเคแล้วเนาะน่าจะโอเค
เอาภาพแค่นี้เหรอ อ๋อยังไม่ได้เอาแค่นี้
ไม่ก็นี่แหละสุดท้ายแล้ว มันก็จะออกมาน่าจะเป็นรูปแบบนี้นะ เออก็แค่เด็กทำเสร็จเราก็บอกว่าเอ้ยเราเอาลงขายแล้วนะ เราก็ไปซื้อ เออเราก็เอาเงินเราอะไปซื้อ เออเงินที่เราได้มาไปซื้อแล้วก็บอกว่าเออมาเข้า wallet นะเด็กก็เข้ากระเป๋า
อ๋อ โอเค
โอเคไหม
ได้
ใช่ในในห้องเนี้ยมันสิบสองคน สิบสองก็ประมาณ เออ ก็ได้
เอาจริงให้แพ็กกี้เอาที่มาเขียนพวกนี้